รถเลยลูก มาดูสุดหล่อครับ ดูหน้าหล่อ ดูหน้าหล่อ เท่เหมือนคนนะครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเที่ยวครับ ชมบรรยากาศครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ สวยบ่ครับ บรรยากาศงามบ่พี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเที่ยวเด้นี่ มื้อนี้บ่ได้เข้าป่าครับ มื้อนี้มาเที่ยวครับ มาเล่นบ้านสวนผักครับ ชมบรรยากาศพี่น้อง สวยดีนะครับ ชมบรรยากาศครับ โอ้ ทางหลังมันก็มีครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง ให้พี่น้องนำมา ตามไปดูครับ ลุยครับพี่น้อง ลุย มาครับ ตามมาครับ เดี๋ยวพาไปเที่ยวครับ มื้อนี้บ่เข้าป่าครับ มื้อนี้มาเที่ยวครับผม เอาเลย เลย เลย เดี๋ยวพาไปเบิ่งทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้าสะวันนา เดี๋ยวพาไปดูครับ เอ้า ตื่นหมด ห่าเอ้ย มันเป็นอิหยัง เสียงแพะ ชิง ชิง ขับรถมาบ่หันครับ เพิ่งมาถึงครับ อ๋อ ลักเกี่ยวหญ้าเพิ่นก็น่าว่า นะครับ บรรยากาศอันงดงาม หม่องใดที่เป็นธรรมชาติผมไปหมดครับ งามๆ ครับ วินบ่ครับพี่น้อง ป้าผมพากลับฝนรินเหรอ กลับครับ ย่างกลับไปซุ้มครับ เดี๋ยวไปสั่งอาหารสั่งอิหยังกินครับ มาวันนี้ต้องเอาให้คุ้ม ลุย เป็นสระน้ำครับนี่ สระน้ำ เป็นคล้ายๆเกษตรเชิงผสมผสานครับบ้านสวนผักนี่ ครับพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งแพะ นั่นเห็นมันแง่ๆอยู่นั่นเบิ่ง เห็นบ่ ผมเตือนนี่แล้วกัน แง่ๆอยู่นะ นะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล นะครับพี่น้อง <laughs> หยอกกันดอก กลับครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเพิ่นถ่ายอยู่พุ่น ไปครับ ไปพ้ออยู่ซุ้มเลยครับ เขาช่อง เอิ้นว่าช่องผัก ช่องเคลียร์ผักนะครับ ตามมาครับ กลับบ้านมันค่ำแล้วครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก บ่เว้าหลายยายห่างครับ กลับบ้านก่อน มาครับ จ้ะล่ะ เอ้า รถหาย นี่เด้ มากับสุดหล่อครับ เอ้า มากับสุดหล่อครับ คันนี้กับเบอร์ต้นๆของบ้านยางครับนี่ <laughs> ก็ว่ามัน โอ้ย บ่ต้นนี่ครับ อันดับหนึ่งเลยเด้นี่ <laughs> ฟังเสียงหวีดครับ ฟังเสียงหวีดหล่อๆครับ